สวัสดีค่ะพี่เจริญ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้ทางสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยก็มีโอกาสมาเยี่ยมพี่นะคะ เพราะว่า
ครับผม
พี่เป็นแฟนเพจใน Facebook เรา แล้วพี่ก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องของผลกระทบของพาราควอตเราก็อยากมาดูสถานที่จริงว่าพี่กระทบอะไรมากไหมพี่แนะนำตัวเองนิดนึงว่าพี่เป็นใคร
ครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมเจริญบุญมากนะครับเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยในท้องที่ของอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะอันนี้ก็อยู่ในแปลงของผมเองเลย
อำเภอศรีเทพนี่ปลูกอ้อยเยอะไหมคะ
แสน แสนห้าหมื่นไร่นะโดยประมาณนะครับโดยประมาณก็เยอะ
แล้วพื้นที่ถือครองของที่เนี่ยสมมติว่าตัวพี่เองเนี่ยกี่ไร่คะ
ของผมห้าสิบไร่นะครับ
แล้วมากที่สุดกี่ไร่คะ
มากที่สุดก็พันไร่
นี่เวลากำจัดวัชพืชพี่กำจัดยังไงคะอยากให้พี่เล่าพี่ปลูกอ้อยมากี่ปีแล้ว
เฉพาะผมเองก็ยี่สิบกว่าปีนะเฉพาะปลูกอ้อยเลยนะ
ค่ะ ค่ะยังหนุ่มอยู่นะ
ครับ
ค่ะแล้ววิธีการจัดการวัชพืชพี่ทำยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
แล้วก็ อันดับแรกนะอันดับแรกเราวางท่อนพันธุ์เสร็จไถกลบเสร็จให้น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อวัชพืชมันจะขึ้นเต็มเลยเพราะช่วงเพราะเป็นอ้อยข้ามแล้งนะครับ
ค่ะ
เอ่อพอนั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้สารวัชพืชกำจัดวัชพืชประเภทเผาไหม้คือพาราควอตพวกนี้นะเป็นอันดับแรกเลยครับ บวกด้วย ทู โฟร์ ดี บ้างนะมันมีถ้าถ้าเป็นพวกวัชพืชประเภทใบกว้างขึ้นมาเราก็ต้องใช้บ้างนะครับ
คือถ้าเห็นใบกว้างขึ้นมีใบแคบขึ้นพี่ก็จับพาราควอตผสมทูโฟร์ดีแล้วพี่ก็พ่นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พอพี่พ่นเสร็จแล้ว
นะ
แล้วยังไงฮะ
ปล่อยเลย เอ่อพวกหญ้าพวกนี้ตายมันก็เหลือแต่อ้อยเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
นะงามมากหลังจากนั้นเราก็รอดูจังหวะว่าหญ้าขึ้นมาอีกนะครับหญ้าขึ้นมาอีกเราก็จะใช้พวกพวนบ้างอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ประเภทนี้นะครับมันก็ เอ่อมันก็ไม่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 ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ
แล้วพี่พรวนไปเนี่ยเอ่อจนอายุเท่าไหร่คะพี่ถึงพรวนไม่ได้เนี่ย
อืม ก็ห้าหกเดือนนะครับ
อายุประมาณนี้นะ
นะประมาณนี้แหละครับห้าหกเดือน
ทำไมพรวนไม่ได้ล่ะคะมันยังมีช่องเดินอยู่เลย
มันมีช่องเดินเข้าก็จริงนะครับเพราะว่าเข้าไปอ้อยหักแน่
อ๋อหมายถึงพี่ใช้รถเข้าไปนะคะ
ครับใช้รถเข้าไปนะครับ
แล้วถ้าใช้แรงงานล่ะคะ คิดยังไงฮะแรงละกี่
แรงละสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
ไร่ ไร่หนึ่งต้องใช้สี่คน
สี่คน
พี่มีห้าสิบไร่ก็คือทำหญ้าทีก็ประมาณหกหมื่นเนาะ
จบ ใช่ครับ
โอ้พอพี่ใช้เอ่อพอใช้รถเข้าไปไถไม่ได้เข้าไปพรวนไม่ได้พี่ก็ใช้พาราควอตใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ ใช่
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบละ
จบแล้วนะคราวนี้เราก็
ก็คือสรุปปีหนึ่งพี่ใช้พาราควอตสองครั้ง
สองครั้งให้
แล้วถ้าเขาแบนพาราควอตพี่กระทบยังไงอ่ะ
เออต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นไปอีก
อืมก่อนหน้านี้พี่ก่อนหน้าที่จะมีข่าวแบนเนี่ยมันลิตรละเอ่อต่อไร่มัน
นะ ลิตรหนึ่งก็แบนก็ประมาณ
ไม่ต่อไร่ประมาณไร่ละเท่าไหร่ห้าสิบบาทไหมคะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกสิบบาทประมาณเนี้ย
ค่ะแล้วพอเขามีกระพือข่าวจะแบนจะแบนมันขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
นะ เออขึ้นเป็นร้อยเลยครับคันนี้
หรอก็ขึ้นไปแล้วเนาะแล้วพอเขาแบนอีกพี่ก็ต้องเอาไปคืน
นะหนึ่งเท่าตัวครับ ไป ใช่ เออเงินก็ไม่ได้
ค่ะ
นะเงินก็ไม่ได้ <laughs> แล้วผมจะไปทำยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วสารทดแทนที่เขาบอกว่ากลูโฟซิเนตแทนได้มันแทนได้จริงไหมพี่
มันแทนได้ไหม ผมว่ามันก็แทนได้แต่ว่าต้นทุนมันแพงเหลือเกินแต่ว่ามันมีจะจะมีผลกระทบอ้อยเนี่ยเป็นเป็นวงกว้างเพราะอะไร มันจะไปฟุ้งกระจายทำให้อ้อยเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต
คือยากลูโฟซิเนตเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการดูดซึมคล้ายๆกับไกลโฟเซตเหมือนกัน
ครับ ครับ ไกลโฟเซตนะครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โดนใบล่างมันก็มันก็จะเคลื่อนย้ายไปที่ใบยอด
ใช่
ผลผลิตก็เสียหายว่างั้นเถอะ
ใช่
คือแพงกว่า
ในใน แพงกว่า ความเสียหาย
แล้วก็เป็นอันตรายก็เยอะด้วย
ใช่ ดีไม่ดีก็ตัวเองก็โดนด้วย
ค่ะ
นะ
แล้วทีนี้จะพูดถึงเรื่องของแห้วหมูเห็นพี่บ่นว่าแห้วหมูพี่เยอะ
เออ
เพราะพี่ใช้รถไถพรวนมาตลอดใช่ไหมคะ
ครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยนะ มันจะเป็นรากเป็นไหลเป็นหัวออกมาเนี่ยเห็นไหมนะ
อันนี้คือถ้าสมมติว่ารถพรวนไปตัดปุ๊บ
เออ อ่ามันก็
มันก็จะแตกลูกหลานออกมา
แตกขึ้นมาอีกนะครับนะเนี่ยตรงหัวมันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นไหลของมันมาเนี่ยนะต่อยอดต่อลูกต่อมันมันมันกันไม่รู้จบหรอกครับเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้อจำกัดของการใช้รถไถพรวน
ครับ
ถ้าพี่มีแห้วหมูก็คือพี่ไม่สามารถจะใช้ได้ละ
ใช่ ใช่แล้วนี่ลูกมันอีกอ่ะ
ถูกต้องมันมีเมล็ดค่ะ
อ่า
เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ หกสิบสี่หกสิบห้าแล้ว
ค่ะ แล้วใช้มากี่ปีแล้วคะพาราควอตอ่ะ
<laughs> โอ้ก่อนทำอ้อยนะก็อีกสิบปีนะครับสามสิบกว่าปี
ค่ะ พี่ฉีดเอง
ฉีดเองเนี่ย
ผสมเอง
ผสมเอง
ห้าสิบไร่ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเนี่ย
แล้วพี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของเนื้อเน่ากับเขาบ้างเหรอคะ
ก็ดูสิครับเนี่ย มันไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วชาวบ้านเพื่อนพี่เพื่อนบ้านพี่เป็นไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เป็น
ครับ
แล้วมีการแบบใช้ไปแล้วเนี่ยน็อกตายอยู่คาคาไร่มีไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ เออไม่มีครับ
แล้วมีการเอาไปกินตายไหม
ไอเอาไปกินตายนะมันมี
เป็นเกษตรกร
ก็ลูกๆหลานๆเกษตรกร
เป็นเพราะอะไรคะ
ประ
อกหักรักคุด
ประเภทนั้นแหละครับ
เห็นด้วยไหมกับการที่เขาแบนพาราควอตตรงนี้ในฐานะที่พี่ใช้มาสามสิบสี่สามสิบกว่าปีอะค่ะ
ผมไม่เห็นด้วยนะ
ไอพี่ไม่เห็นเคยออกไปร้องเรียนอะไรกันเลย ชาวบ้านที่ศรีเทพเนี่ย
คนใน Facebook เนี่ยนะครับนะเผื่อที่ว่าคนที่เขามาอ่านอ่านเขาจะได้รู้ได้ยินมั่งนะนี่จริงๆนี่ไร่ของผมเองทำด้วยมือของผมเองนะครับ
ค่ะ
และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรารู้หมด
ค่ะ
นะ
ก็วันนี้ก็เลยมาให้พี่เจริญได้ระบายความรู้สึก
ครับ
แล้วก็จะได้ไปแชร์ให้สมาชิกของสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยได้ได้ได้ฟังนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เจริญมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ